สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมงานมหกรรมโชว์เทคโนโลยีเกี่ยวกับพลังงานทดแทนกันนะครับ อตอนนี้นะครับเราก็กำลังเตรียมลงทะเบียนเข้างานกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาทัวร์บรรยากาศในงานนะครับ นี่เข้างานมาแล้วนะครับก็จะมีเทคโนโลยีพวก microgrid หรือว่า Inverter เนี่ยนะครับมากมายหลายแบรนด์นะครับที่ขนมาโชว์ในงานนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ Battery นะครับขนกันมาหลายสิบค่ายกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะพาชมรายละเอียดของ Battery แล้วก็สเปคต่างๆในงานนะครับขออนุญาตนะครับก็ให้ดูบรรยากาศจริงๆไปก็จะมีพูดบ้างแล้วก็ปล่อยให้ ภาพมันเล่าเรื่องไปนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบการพูดเยอะนะ โอเคก็ดูบรรยากาศยาวๆกันไปเลยนะครับ ตัวใหญ่มาก ส่งโกวัดส่งไปซ่อมกับเรามา นี่ ของ
มีตัว ห้าสิบ แอมป์นะคะ แล้วก็มีตัว หนึ่งร้อย แอมป์ที่เป็นไฟสามเฟสด้วย ตัวนี้นะคะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
คุณภาพก็จะเอาขึ้นมาหน่อยนะคะเหมาะกับ
ตัวนี้ดังตัวนี้เป็นของ Inverter Solid
ที่ไม่ใช่โหมดนะคะ เป็นแบบ commercial เป็นเป็นอาคารพาณิชย์แล้วนะคะ
นะ
Built-in ดี ซี Switch นะคะ มีตัว protection ที่เป็น ดี ซี ก็คือเสริม protection นั่นเองนะคะอยู่ในตัวนี้ด้วย ก็เขาเรียกว่ามี
ห้าหมื่นเหรอ
protection
ห้าสิบกิโลวัตต์
ปลอดภัยในการใช้งานนะคะ
ตัวใหญ่มาก
และมันก็มีความแบบ compact นะคะ ถ้า
กำลังดังเลยของ Solid
ที่ออกมาตัว ห้าสิบ แอมป์หรือ หนึ่งร้อย แอมป์เนี่ยก็ค่อนข้าง compact แล้วเหมือนกันนะคะแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ตัวนี้ ไอ พี ก็จะขยับขึ้นมาเป็น ไอ พี หกสิบหก นะคะนะคะ
อัลต้า
ตัวนี้นะคะเล็กกระทัดรัดน่ารักแบบนี้ก็คือเครื่องชาร์จ อี วี ที่เป็น เอ ซีนั่นเองค่ะสำหรับ
สวยมาก
เอ ซี เนี่ยราคาจะค่อนข้างย่อมเยาเหมาะสำหรับ Home Use นะคะ เอ ซี เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะ รูปลักษณ์หน้าตาก็คือทันสมัยนะคะ มีไฟ status ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือมันใช้งานง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมี เขาเรียกในการ
เดี๋ยวดูกู๊ดวีก่อน
การชาร์จถ้าเวลาในการหยุดชาร์จนะคะผ่านแอปพลิเคชันได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะใช้ Android นะคะ หรือว่าจะใช้ iOS ก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้เช่นเดียวกัน
อือ
และเครื่องนี้นะคะ
โอ้ตัวเบอเริ่มเทิม
ตัวนี้มันจะไม่อยู่ถ้ามันก็ ที่ เจาะช่องไว้ให้ใส่ตัว เอ ซี ตัวชาร์จเจอร์ที่เป็น เอ ซี ได้ ตัวนี้มันสามารถผลักเข้าไปใน wall ได้ในกำแพงได้เลย แล้วก็จะเห็นว่าด้านหน้าแบบนี้ก็คือเป็นรูปลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็compact นะคะ
อ่าสำหรับค่ายนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Battery นะครับนี่เป็นอ่าค่ายใหม่ที่เรายังไม่อ่าคุ้นหูคุ้นตานะครับแต่เท่าที่สอบถามกับอ่าตัวแทนอ่าในงานนะครับเขาบอกว่ามีจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ
สวย Battery 在泰国的吗？有卖的，
ก็มีภาษาจีนบ้างนิดหน่อยก็จะพยายามแปลหรือว่าคุยเท่าที่อ่าพอที่จะแปลพอที่จะคุยได้นะครับ
有。也也很漂亮，我觉得很漂亮。
这个是五年质保。
อ่าอย่างแบตตัวนี้นะครับทางพนักงานเขาบอกว่าประกันถึงห้าปีนะครับแต่เหมือนว่าจะภูมิใจนำเสนออีกแบตอีกลูกหนึ่งซึ่งประกันที่เยอะกว่านั่นเองนะครับ
五年质保哦。一个十年，
Warranty yeah，
这不一样的吗？
呃，对，会有区别的，十年质保，新款。
ประกันประกันสิบปี โหดมาก ซื้อเหนียน
对。
อันนี้ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะ บี ซี พี จี แบตสวย ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของค่ายที่เราคุ้นหูคุ้นตากันนั่นก็คือ แอล วี Topsun นั่นเองนะครับรอบนี้นะครับขน Battery สวยๆเนี่ยมาให้กันชมมากมายหลายรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงรุ่นที่เรายังไม่ค่อยรู้จักนั่นก็คือเป็น High Volt นั่นเองนะครับอย่างโมดูลเนี้ยจะเป็นตระกูล High Volt นะครับ
นี่
ซึ่งด้านแต่ตัวสอง สองลูกด้านล่างตรงนี้จะเป็นระบบ Low Volt ธรรมดาที่เรารู้จักกันก็คือ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับตรงนี้นะ สวยงามนะครับตามสไตล์ แอล วี Topsun ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น High Volt แบตลิเธียมนะครับ ก็ ไม่แน่ใจสเปคจะไม่ได้น่าจะหนึ่งร้อยโวลต์ขึ้นนะครับ โอเคนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ก็จะมี Battery ของ แอล วี Topsun ซึ่งรุ่นที่เป็นหน้าจอกลมๆแบบนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เป็นจอทัชสกรีนนะครับ
ตัวนี้นะ Battery ลิเธียมฟอสเฟตของ แอล วี Topsun สามร้อย แอมป์นะครับ สิบห้าจุดสามหก กิโลวัตต์ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนี่ จอสวยมาก ตัวจริงใหญ่แล้วก็มีฐานล้อด้วย นะ ก็ถ้ายกออกจากกล่องแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ตัวนี้ ของ แอล วี ตัวนี้สองร้อยแอมป์เล็กลงมาหน่อยขนาดย่อมเยา สวย โอเค
Production lines, intelligent robotic arms, and precise detection instruments. These cutting-edge technologies jointly safeguard the assembly process of our batteries.
นี่ ตัวนี้ดียี่ อ่า
Now, please follow our camera to delve into the battery assembly process.
ดี ยี่ก็ อ่าบริษัทแอ ล วี Topsun นำเข้านะครับ
Starting from the storage, screening, and pre-processing of raw materials, to the shaping, assembly, and testing of battery cells, and finally to the packaging and storage of finished products.
ตัวนี้น่าจะ แปด เค หรือเปล่าตัวนี้ ตัว นี้ เฮ้ย ยี่สิบ เคเหรอ
Every step is rigorously controlled.
เสียงน่าจะดังหน่อยนะครับ ตัวนี้นี่ ยี่สิบ เค เหรอ
Our skilled workers
ไม่แน่ใจ ตัวเล็กนิดเดียว
meet the highest quality standards.
ยี่สิบ เคเลยเหรอ
Quality inspection is a crucial aspect of our production process.
พอๆกับตัว ขนาดนี้พอๆกับตัวแปด
We have established a comprehensive quality inspection system that covers every
กิโลวัตต์เลยนะ แต่นี่มันยี่สิบ กิโลวัตต์
ในส่วน ของ แอลวี Topsun ยี่สิบ
stage from raw material
ทีวีสองสตริง
กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ สาม เฟสนะครับ
ensuring that every battery meets international standards.
ไอเราตอนแรกก็สงสัยอยู่ เอ๊ะทำไม ยี่สิบ กิโลวัตต์มันตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ที่ไหนได้เป็นระบบ High Volt นะครับ ก็คือรับแรงดันจากแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ถึง เจ็ดร้อย โวลต์กันเลยทีเดียวแม่นะครับ
Fields, including household energy storage systems,
ก็ไม่ใช่ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ทั่วไปนั่นเองเป็นระบบ
industrial and commercial energy,
High Volt รุ่นใหม่นะครับ
long lifespan, safety and reliability, they have earned widespread recognition in the markets. Looking at
ส่วนตัวนี้นะครับเป็น Lux Power ตัวใหญ่มากนี่ ก็จะเรียบๆง่ายๆนะของ Lux Power ทำอ่าตรงนี้เขายังไม่เจาะรูไว้ ก็ไม่รู้ทำไมให้ไปเจาะเองหรือว่าหรือว่าหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะตัวนี้ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้
อ่าโอเคนะครับ ทีนี้เราก็เดินทางกันต่อนะครับ แวะดูอ่าซุ้มดูบูธต่างๆนะครับ ซึ่งขนแผงขนแบตขน Inverter กันมามากมายหลายรุ่นนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ถ้าใครอยู่พื้นที่ใกล้ๆเนี่ยไม่มาเนี่ยก็ถือว่าพลาดมากนะนะครับ อย่างตัวผมเองนะครับ อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ รู้ว่ามีงานเนี่ยขับรถอ่าขับรถกันข้ามคืนมากันเลยทีเดียวนะ ระยะทางประมาณเกือบๆสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับ ตั้งใจขับรถตั้งแต่ขอนแก่นเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะ ซึ่งวันที่มาเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายแล้ว
แผงโซลาร์เซลล์เยอะๆ
นะครับก็เลยบึ่งมากันเลยทีเดียวนะ มาวันเดียวกลับนะครับ มาถึงเที่ยวงานแล้วก็ก็กลับวันถัดไปเลยนะครับ
这个
อ่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบริษัทที่จำหน่ายอุปกรณ์อ่า
在泰国有卖的。
N Camp Mid Camp นะครับหรือว่าอุปกรณ์อ่าติดตั้งรางแผงอะไรพวกนี้นะครับ
嗯哼。哦，
ซึ่งเท่าที่สอบถามดูนะครับ
那是什么牌子？
ก็มีอ่าสินค้าจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ
科盛，科盛买
ใช้ชื่อแบรนด์ว่าเคอร์เซิงอะไรประมาณนี้นะครับ
前身大公司。
มีโรงงานผลิตอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แต่มีจำหน่ายในบ้านแล้วเราแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งหน้างานไปหลายงานแล้วด้วยนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นบริษัทสำหรับ จำหน่ายอุปกรณ์ยึดติดตั้งแผงนะครับ มีบริษัท ใจไหนก่อนกงกงจงก่อ <laughs> แต่มีจำหน่ายที่บ้านเราแล้วนะ บริษัทสำหรับยึด อุปกรณ์แผงนะครับ โอเคเชี่ยเชี่ยนี่
อ่ามาถึงอีกค่ายหนึ่งที่จำหน่ายในส่วนของ Battery นะครับอ่าต้องบอกได้ว่าผมเนี่ยจะ
แต่สวยว่ะ สวยเลยค่ายนี้
สนใจในส่วนของ Battery เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า นะก็มีหลายค่ายเลยที่นำเข้ามาจำหน่ายซึ่งบริษัทนี้เองก็เป็นอีกบริษัทที่กำลังหาผู้จัดจำหน่ายของคนไทยอยู่
ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ใหม่ที่กำลังจะเข้าไทยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น Inverter หกพัน วัตต์นะครับ ก็น่ารักน่ารักดีนะ นี่โดยเฉพาะแบต ตัวนี้เป็นแบตฟอสเฟตหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ สวยเลยตัวนี้
อ่ามาในส่วนของอีกค่ายนะครับที่จำหน่าย Battery นะครับค่ายนี้นะครับต้องบอกว่าคุยกับเราเนี่ยนานพอสมควรเลยนะครับแล้วก็คุยดีมากนะครับรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับแต่คุยดีมากนะก็คุยเสร็จนะครับก็ให้ทั้งเสื้อทั้งหมวกทั้งถุงผ้านะครับเยอะแยะไปหมดนะต้องบอกว่างานนี้แม่บ้าน happy มากนะครับถุงผ้าเต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ Battery ของค่ายนี้นะครับยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในไทยก็กำลังหา dealer อยู่นั่นเองนะครับแต่เท่าที่ดูงานดูแบรนด์แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะถือว่า ดูดีนะครับดูดีมีราคากันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาติดตั้งมาแล้วหลายประเทศทางโซนยุโรปนะครับซึ่งเขาเคลมการันตีว่านะครับเขาสามารถ co กับบริษัท Inverter ดังๆเนี่ยได้แทบทุก ค่ายทุกยี่ห้อแล้วที่เรารู้จักกันในไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นดียี่ลักพาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้จักกันโกวัตโซลิสยี่ห้อดังๆชั้นนำอะไรพวกนี้นะครับสามารถสื่อสารกับ Inverter กับ Battery เนี่ยได้ทุกค่ายเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งค่ายที่จำหน่าย Battery นะครับ
六百
ซึ่งเท่าที่สอบถามดูเนี่ยนะครับค่ายนี้จะเน้นหนักไปทาง
六百一个是一个是一百
รัฐวิสาหกิจเช่นพวกโรงพยาบาลโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าที่เป็นขนาดใหญ่ๆนะครับซึ่งจะจำหน่าย
一百高压อ๋อ อือฮึ
Battery ระบบไฮโวลต์นะครับ
对一定啊
是啊。
对แบตหนึ่งโมดูลหนึ่งร้อยสองโวลต์ร้อยแอมป์นะครับ นี่อนุกรมกันมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกร้อยโวลต์ร้อยแอมป์นะครับสำหรับงานงานหนักๆงาน Battery storage อุปกรณ์พวก สำนักงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตามโรงพยาบาลนะครับนี่ สวยมาก
หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จนะครับก็จะมีของฝากของแถมกันทุกบูธทุกค่ายเลยนะครับรู้สึกว่าคนจีนเขาจะชอบให้เราไปพูดไปคุยด้วยนะหลังจากที่คุยกันเสร็จเขาก็จะให้ของ
谢谢谢谢。ก็จะมีทั้ง Inverter แล้วก็ Battery ด้วยนะครับ ตัวนี้สวยเลย
ชำรุดชำร่วยกันมาเนี่ยทุกค่ายเลยนะครับ
ตอนนี้ยังน่าจะยังไม่มีจำหน่ายในไทยก็กำลัง ติดต่อ ติดต่อทางไทยอยู่นะครับก็น่าจะกำลังดิว ตัวแทนจำหน่ายนะตัวนี้ สวยเลยตัวนี้น่าใช้นะครับ
โดยสรุปนะครับสำหรับงานนี้ที่ไปเดินหาข้อมูลมานะครับรู้สึกว่าจะเป็นงานสำหรับการจับคู่ทางธุรกิจนะครับเช่นแบรนด์ Inverter แบรนด์ Battery หลายๆค่ายหลายๆรุ่นนะครับก็ยังไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยก็กำลังหา dealer อยู่นั่นเองนะครับอย่างแบรนด์ที่กำลังเห็นอยู่ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ระบบทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้นะครับเหมือนจะยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายในไทยก็กำลังหา การจับคู่ทางธุรกิจอยู่หรือว่าหา dealer อยู่นั่นเองนะครับเท่าที่สอบถามข้อมูลมานะ ก็มีทั้ง
ได้
Battery ทั้งระบบทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ดูเครื่องมือวัดนะ
ตรงนี้นะครับนี่เห็นแล้วว้าวมากนะครับเครื่องมือช่างฮิโอกินะครับ
ฮิโอกิ
นี่นะ เห็นแล้วเครื่องมือเทพๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่เห็นแล้วน้ำใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะ โอ้อยากได้มากนะครับแต่ดูแล้วนะครับไม่ทักไม่กล้าถามราคานะรู้เลยนะครับ แค่เห็นหน้าก็รู้ราคาแล้วนะครับก็เลยไม่กล้าที่จะสอบถามเขาเลยนะ โอเคนะครับก็เท่าที่ไปเดินงานมาวันนี้นะครับถือว่าคุ้มค่ากับการวิ่งรถระยะไกลเข้าตัวกรุงเทพมากๆเลยนะครับได้เจอคนดังด้วยได้เจอเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เขาขนมาโชว์กันนะครับเรียกได้ว่าเป็นบุญตากันอย่างมากเลยนะครับคลิปนี้นี่แม่บ้านได้กระเป๋าเต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียวนะ